พวกเราจะออกเดินทางเหาะขึ้นฟ้าในยานยิ่งใหญ่พุ่งทะยานไปไกลเราคือไอน์สไตน์ โดดขึ้นมามุ่งหน้าสำรวจด้วยกันสารพันจะเจอเราคือไอน์สไตน์เรายังมีงานที่รอคอยนับถอยหลังเลย5 4 3 2 1มาบน rocket ไวๆเร่งให้พุ่งไป พวกเราจะออกเดินทางเหาะขึ้นฟ้าในยานยิ่งใหญ่พุ่งทะยานไปไกลเราคือไอน์สไตน์ โดดขึ้นมามุ่งหน้าสำรวจด้วยกันสารพันจะเจอเราคือไอน์สไตน์มาเลยรีบไป เราคือไอน์สไตน์มาช่วยกันเราคือไอน์สไตน์
วันนี้จะพูดเรื่อง เป้าหมายบนดินนะจ๊ะ ทั้งปีนี้เราจะพูดแต่เรื่องเป้าหมายนะจ๊ะ ตลอดเนี่ย มี3ระดับคือเป้าหมายบนดิน เป้าหมายบนฟ้าและก็เป้าหมาย เหนือฟ้านะจ๊ะ พอพูดถึงเป้าหมายบนดิน มีคำถามว่า ชีวิตนี้คุณอยากจะเป็นอะไร <laughs> มงกุฎทูต ดีจังเลยจ้ะ คนบางคนนะ ตั้งแต่เกิดจนใกล้ตายนี่ยังไม่รู้เลยว่าอยากจะเป็นอะไร <laughs> ปล่อยมันไปอย่างนั้นน่ะ let it be ไปเรื่อยๆนะ แต่เรารู้ใช่ไหมจ๊ะ ว่าเราอยากจะเป็นอะไรนะ <laughs> สำหรับผู้ที่ ยังไม่รู้ว่าอยากจะเป็นอะไรนะจ๊ะ หรือแม้รู้แล้วว่าอยากจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะ อยากจะแนะนำว่านะจ๊ะ เราควรจะหาโอกาสในการศึกษาชีวประวัตินะจ๊ะ ของบุคคลสำคัญระดับโลก ก็เพื่อเหตุผล2ประการ นะประการที่1ก็คือ ถ้ายังไม่รู้ว่าอยากจะเป็นอะไร ก็อาจจะมี ก็อาจจะเริ่มรู้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร หรือแม้มีเป้าหมายแล้วว่าเราอยากจะเป็นอะไรนะจ๊ะ ก็จะได้เห็นแนวทางหรือเห็นหลักการเนี่ย ที่จะทำให้ไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น นะจ๊ะ ก็เลยวันนี้เลยเอาเรื่องราวของ นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ คือ Einstein อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะจ๊ะ ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังเรามาดูวิดีโอ ประวัติย่อๆของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ปี 2422 ที่เมืองวูเทมเบิร์ก ประเทศเยอรมนี ในวัยเด็ก ไอน์สไตน์ต้องเผชิญกับปัญหาความพิการทางการอ่านหรือเขียน เนื่องจากโครงสร้างทางสมองไม่ปกติ ความผิดปกติทางร่างกายนี้เองที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ถูกมองว่าเป็นพวกเรียนรู้ช้า แต่ความเชื่องช้ากว่าเด็กคนอื่นๆ กลับทำให้ไอน์สไตน์รู้สึกว่าเขามีเวลาครุ่นคิดถึงอวกาศและเวลามากขึ้น จนนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีเหล่านั้นในเวลาต่อมา ไอน์สไตน์เริ่มศึกษาวิชาคณิตศาสตร์เมื่ออายุ 12 ปี โดยมีลุงของเขาเป็นผู้ให้คำแนะนำ จนกระทั่งอายุ 16 ปี เขาก็เรียนรู้หลักการคณิตศาสตร์ขั้นสูงได้หลายอย่าง รวมถึงหลักการทางฟิสิกส์อีกมากมาย อย่างไรก็ตามเขาต้องตกงานถึงเกือบ 2 ปี หลังจากเรียนจบจากมหาวิทยาลัย ก่อนเข้าทำงานที่สำนักงานสิทธิบัตรของกรุงเบิร์น ช่วงเวลานี้เองที่เขาได้เข้าร่วมกลุ่มชมรมกับเพื่อนๆ เพื่อพูดคุยปรึกษาปัญหาด้านวิทยาศาสตร์ รวมถึงหนังสือและงานเขียนต่างๆ ซึ่งสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ได้ส่งอิทธิพลต่อแนวคิดด้านวิทยาศาสตร์และปรัชญาต่อตัวเขามากมาย ในปี 2448 ถือเป็นปีแห่งการเริ่มต้นความสำเร็จของไอน์สไตน์ โดยบทความทางวิทยาศาสตร์ของเขาถูกตีพิมพ์ในวารสารเชิงวิชาการ และเป็นการค้นพบทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ถึง 3 ทฤษฎี คือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก การเคลื่อนไหวแบบบราวเนียน และทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษ ซึ่งเปลี่ยนแปลงกระบวนการคิด ความเชื่อดั้งเดิมในเรื่องพื้นที่ เวลาและสสารของโลกวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาฟิสิกส์เมื่อปี 2464 จากคำอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก ต่อมาในปี 2476 เขาได้หลบหนีออกจากเยอรมนี และได้ขอยกเลิกสัญชาติเยอรมัน โดยเหตุผลทางการเมือง ก่อนบินไปทำงานเป็นศาสตราจารย์ในสาขาฟิสิกส์ให้กับมหาวิทยาลัยพรินสตันในสหรัฐอเมริกา หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง ไอน์สไตน์เป็นหนึ่งในผู้นำการรณรงค์ต่อต้านการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ อาวุธที่ถูกพัฒนามาจากสมการ E เท่ากับ mc กำลังสอง หนึ่งในผลลัพธ์ของทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษของเขานั่นเอง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 2498 ด้วยโรคหัวใจ ทิ้งไว้เพียงผลงานที่มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ของโลกมากมาย ซึ่งยังไม่รวมถึงอิทธิพลต่อแนวความคิดในการใช้ชีวิตทั่วๆไป เช่นความเรียบง่าย หรือวาทะอย่างจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ที่ทำลายขอบเขตกั้นโลกศิลปะและวิทยาศาสตร์ลงอย่างราบคาบ ไอน์สไตน์จากโลกนี้ไปแล้ว 56 ปี แต่ทฤษฎีแนวคิดทั้งศาสตร์และศิลป์ของเขายังคงเป็นต้นแบบให้คนทั้งโลก ทั้งในและนอกวงการวิทยาศาสตร์นับถือและระลึกถึงอยู่เสมอ
อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นชาวอะไรจ๊ะ เยอรมันนะ เมื่อปี 2000 นะจ๊ะ คศ 2000 เนี่ย นิตยสารไทม์ นิตยสารระดับโลกเนี่ยนะ ก็เป็นธรรมเนียมว่าในรอบ100 ปีนะจ๊ะ คือพอครบ100เนี่ย คือปีคศ 1900 ถึงคศ 2000 เนี่ย คณะกรรมการของนิตยสารไทม์ก็ จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันอย่าง เคร่งเครียดทีเดียว ว่าจะยกให้ใครเป็นบุคคลในรอบ100 ปีนะจ๊ะ ก็มีการนำเสนอชื่อกันหลายคน สุดท้ายก็คือ มติเป็นเอกฉันท์ยกให้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยจะ เป็นบุคคลในรอบ100 ปีนะจ๊ะ ผลงานของไอน์สไตน์เนี่ยนะจ๊ะ เขาสามารถคิดค้นทฤษฎี ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงนะ ยกตัวอย่างนะจ๊ะ สสารเนี่ย ก่อนหน้าที่เขาจะคิดค้นทฤษฎี สัมพัทธภาพของเขาเนี่ยนะ มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์บอกไว้ว่า สสารย่อมไม่สูญหายไปจากโลก แต่ไอน์สไตน์บอกว่า สสารย่อมมีการสูญสลาย สิ่งที่ไม่สูญสลายคือ พลังงานต่างหาก สสารย่อมสูญสลายกลายเป็นพลังงานได้ ซึ่งก็ค้านกับความเชื่อของวิทยาศาสตร์ดั้งเดิมนะจ๊ะ และด้วย สิ่งที่เขาค้นพบนี่แหละ มันจึงกลายเป็นที่มาของ ทฤษฎีสัมพัทธภาพนะจ๊ะ E เท่ากับ mc square เนี่ย และมีอยู่สิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ยุคหลังเนี่ย รู้สึกทึ่งในอัจฉริยภาพของเขาก็คือ เขาค้นพบว่านะจ๊ะ เวลาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง ไม่ได้หมายถึงนาฬิกานะ แต่คือเวลามันไม่มีอยู่จริง คือมันสามารถยืดหดได้ตามแรงโน้มถ่วงและความเร็ว ยิ่งวัตถุใดวัตถุหนึ่งเร็วมากเท่าไหร่ เวลาของวัตถุนั้นก็จะช้าลงช้าลงนะจ๊ะ จนเท่ากับศูนย์ คือเวลาหยุดเดิน เมื่อความเร็วของวัตถุนั้น เท่ากับความเร็วของแสง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยุคหลังๆต่างทึ่งในอัจฉริยภาพของเขาว่า เขาคิดได้ยังไงนะจ๊ะ การค้นพบของไอน์สไตน์เนี่ย ก่อให้เกิดการปฏิวัติเทคโนโลยีมากมาย เช่น ระบบการสื่อสารโทรคมนาคมนะจ๊ะ ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบดาวเทียม ระบบโทรศัพท์มือถือ ระบบ GPS เครื่องเล่น DVD จอภาพโทรทัศน์ เครื่องถ่ายเอกสารเป็นต้น นำความสะดวกสบายทางกายภาพมาให้กับมนุษย์ อย่างมากมายมหาศาลทีเดียวนะจ๊ะ แต่ถามว่า Einstein มีความสุขกับการค้นพบ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขาหรือเปล่า คำตอบก็คือ เปล่าเลย เขาไม่ได้มีความสุขเลย ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า มีคนอีกจำพวกหนึ่งเนี่ยจะ นำทฤษฎีของเขาเนี่ยไปพัฒนาสร้างอาวุธที่มีแสนยานุภาพในการทำลายล้างสูงนั่นก็คือ ระเบิดปรมาณูนะจ๊ะ และไปทดลองทิ้งที่ฮิโรชิมา อานุภาพของมันเนี่ยนะทำให้ฮิโรชิมาราบไปทั้งเมือง คนตายไปกว่าแสนคนนะจ๊ะ ในพริบตาเดียวเนี่ย ซึ่ง เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจ๊ะ ด้วยมวลสารเพียงแค่ 0.7 กรัมเท่านั้นเอง ยังไม่ถึงกิโลเลยนะ ที่สลายตัวเป็นพลังงานภายในเวลา 0.01 วินาทีนะ เอาทฤษฎี E เท่ากับ mc square นี่แหละ ไปพัฒนาเป็นระเบิดปรมาณู นี่ไหม ขนาดมวลสารแค่ 0.7 กรัมนี่นะ ยังสลายตัวเป็นพลังงานได้ขนาดนั้นเนี่ย และที่นั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ยหนักรวมๆกันกี่กิโลจ๊ะ <laughs> <laughs> โอ้นี่จะสลายตัวเป็นพลังงานนี่นะ โลกแตก <laughs> เรื่องนี้ทำให้ Einstein เนี่ยรู้สึกผิดนะจ๊ะ และเป็นบาปอย่างใหญ่หลวงทีเดียวเนี่ย เขาทุกข์ทรมานกับความรู้สึกนี้นะจ๊ะ จนหมดอายุไข โอ้โห เฉาชีวิตเลยนะ แล้วก็ แทนที่จะได้รับการยกย่องจากสหรัฐว่านำชัยชนะมาให้นะจ๊ะ ปรากฏว่าเปล่าเลย ถูกหาเรื่องจาก FBI จนอยู่ไม่เป็นสุข มีการเสนอให้ยกเลิกสัญชาติอเมริกันกับ Einstein และเนรเทศออกนอกประเทศนะจ๊ะ เกือบถูกขังคุกเมื่ออายุวัย 73 ปี ด้วยข้อหาฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ เพราะสหรัฐระแวงว่า Einstein เนี่ย จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ให้กับรัสเซีย เห็นไหมจ๊ะ โอ้ ผลจากการค้นพบทฤษฎีสัมพัทธภาพ <laughs> สไลด์ต่อไป เฉาชีวิตจริงๆเลย ชีวิตครอบครัว หย่าร้างกับภรรยาคนแรกนะจ๊ะ ลูกชายคนเล็กมีอาการทางจิต ลูกสาวคนโตหายสาบสูญ ไม่นานภรรยาคนที่สอง ก็เสียชีวิต ตามด้วยภรรยาคนแรก แล้วก็การเสียชีวิตของน้องสาวที่รักของเขาด้วยนะ โอ้โห แปลกนะจ๊ะว่า คือทฤษฎีสัมพัทธภาพอันลือลั่นของเขาเนี่ย ไม่สามารถช่วยเขาเนี่ยพบกับความสุขในชีวิตครอบครัวได้เลย แก้ไขปัญหาครอบครัวไม่ได้ <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ที่สำคัญก็คือ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขานี่ แม้จะตอบโจทย์เรื่องใหญ่ๆระดับจักรวาลได้นะ แต่ ไม่สามารถตอบโจทย์เล็กๆอย่างอะตอมได้ ต้องเอาทฤษฎีควอนตัมนะ E เท่ากับ HV นี่มาช่วยนะ แต่เรื่องใหญ่ใช้สัมพัทธภาพเรื่องเล็กใช้ควอนตัม <laughs> และทฤษฎีนี้เนี่ย ทฤษฎีควอนตัมเนี่ยนะ สามารถพิสูจน์ได้ว่า อิเล็กตรอนสองตัวที่แยกจากกันอยู่นับล้านกิโลเมตร สามารถสื่อสารกันได้ภายในพริบตาซึ่งเร็วมากกว่าความเร็วแสงหลายเท่า เป็นการคัดค้านทฤษฎีสัมพัทธภาพอย่างแรงทีเดียวนะ เพราะ Einstein เชื่อว่าไม่มีความเร็วอะไรอีกแล้วที่จะเร็วกว่าแสงนะจ๊ะ โอ้เขาเลยรู้สึก อารมณ์เสียทุกครั้งเมื่อมีใครมาพูดเรื่องทฤษฎีควอนตัมให้เขาฟังไงนะ เรื่องนี้จึงทำให้เขาเนี่ย ต้องคิดค้นทฤษฎีใหม่ เพื่อล้มล้างทฤษฎีควอนตัมให้ได้ เขาเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีแห่งสรรพสิ่งโอ้โห Grand Unified Theory โอ้พี่ช้างอ่านหน่อยสิจ๊ะ อาจารย์สอน อ่านว่าอะไรนะ Grand
Grand Unified Theory
Theory เทียหรือทอยนี่นะ ทฤษฎีแห่งสรรพสิ่งนะจ๊ะ แต่เขายังทำไม่สำเร็จนะ ก็เพราะหมดอายุไข ตายไปซะก่อน ถ้าทฤษฎีนี้สามารถคิดได้สำเร็จแล้วก็นะจ๊ะจะเป็นทฤษฎีที่เหนือกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพและทฤษฎีควอนตัมหลายเท่าเลยทีเดียวนะจ๊ะ แต่คิดไม่สำเร็จ ตายซะก่อน ที่เป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะว่านะจ๊ะ Einstein ก็มีความเชื่ออย่างเหนียวแน่นว่า จินตนาการเหนือความรู้ ภาษาอังกฤษว่าอะไรจ๊ะ Imagine over knowledge หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เขามีความเชื่ออย่างเหนียวแน่นว่าจินตนาการเหนือ ความรู้ ดังนั้นเขาจึงพยายามคิด คิดคิด แล้วก็คิด ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยจ๊ะปัญญาที่เกิดจากความคิดเนี่ยอยู่ในระดับจินตมยปัญญาของพุทธศาสนาเท่านั้นเองนะจ๊ะ มันยังมีปัญญาอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะ เรียกว่าภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากเมื่อใจเราหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์นะ ความรู้ต่างๆก็จะผุดขึ้นมานะจ๊ะ ซึ่งความรู้แบบนี้เนี่ยท่านเรียกว่า ตรัสรู้นะจ๊ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนี่นะ ความรู้เหนือจินตนาการต่างหากจ้า ไม่ใช่จินตนาการเหนือความรู้อย่างที่เขาเชื่อนะจ๊ะ อีกทีนะ ความรู้ต่างหากจ้ะที่เหนือจินตนาการนะ ไม่ใช่จินตนาการเหนือความรู้นะจ๊ะ ก็เพราะเขาเชื่อว่าจินตนาการเหนือกว่าความรู้นี่แหละ เลยคิดไม่ออกจนตาย มีคำถามว่าแล้วมีทฤษฎีอะไรบ้างนะจ๊ะ ที่จะทำให้มวลมนุษยชาติเนี่ย พบกับความสุขที่แท้จริงและ เลิกรบราฆ่าฟันกันได้อย่างถาวร โอ้ใครคิดทฤษฎีนี้ได้นี่จะเจ๋งมากเลยนะ <laughs> ต่อไปจ้ะ มีคนเคยถามเขาว่า ทำไมเขาถึงฉลาดจังเลย ทำไมเขาถึงจะฉลาดจังเลย เขาตอบว่า ความจริงข้าพเจ้าไม่ได้ฉลาดอะไรมากมายนะ เพียงแต่ ขบคิดปัญหานานกว่าเท่านั้น ถ้าเราดูวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะ ในวิดีโอจะบอกว่า เขามีปัญหาทางสมอง <laughs> พอเขาเสียชีวิตมีการผ่าตัดสมองเขานะ ก็เพราะว่าสมองเขาไม่เหมือนคนอื่นจริงๆนะ คือสมองคนเราทั่วไปนี่มันจะมีหยักที่ชัดเจนใช่ไหมจ๊ะ แยกซีกซ้ายซีกขวาเนี่ย แต่ของเขาไม่มีอ่ะ มันเชื่อมอย่างเดียวกันแหละ <laughs> ซ้ายกับขวาเนี่ย แปลกดีเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปจ้ะ ทำไมการขบคิดอะไรที่มากมายกว่าคนอื่นมันทำให้คิดออก มันมี ความเป็นจริงอยู่ที่ว่านะจ๊ะ จำไว้นะ หากเราขบคิดปัญหาอะไรบางอย่างที่เราใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะก็นะจ๊ะ ปัญหานั้นเนี่ยมันจะซึมลึกไปถึงกายมนุษย์ละเอียดนี่ พอมันซึมลึกไปถึงกายมนุษย์ละเอียดเมื่อไหร่นี่นะ กายมนุษย์ละเอียดก็จะช่วยเราคิดปัญหานั้นด้วยนะจ๊ะ มันเป็นเลยกลายเป็นการเอาดวงปัญญาของกายมนุษย์หยาบนะจ๊ะ กับกายมนุษย์ละเอียดเนี่ยมารวมกัน แล้วในที่สุด มันก็จะพบทางออกของปัญหานะจ๊ะ นี่เป็นความลับนะ ของการคิดอะไรบางของการใช้จินตมยปัญญานะ เพราะเราไม่ได้มีกายเดียวนะจ๊ะ เรามีหลายกายเนี่ย รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยนะ เราอยากจะ สามารถคดคิดทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง ได้หรือเปล่ายังไม่มีใครคิดออกนะจ๊ะอยากคิดได้กันไหมเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างนะจ๊ะของบุคคลระดับโลกนะ เป็นตัวอย่างของบุคคลระดับโลก สำหรับผู้ที่ ยังไม่รู้ว่าอยากจะเป็นอะไร หรือรู้แล้วว่าอยากจะเป็นอะไรก็ดู หลักในการดำเนินชีวิตของเขานะจ๊ะ ว่าที่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกได้ก็ จริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือคิดมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะ คิดเรื่องแสงกับคิดเรื่องของ เวลานะ แล้วก็เรียนเรื่องฟิสิกส์เรียนเรื่องคณิตศาสตร์มากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะจ๊ะ เอาละจ้ะวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากพวกเราเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคนเลยจ้า
และก็ถึงช่วงของตำราหน้าม่าน
มาตบมือกันให้ดังเป็นเหมือนรางวัล ลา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 ให้เราเก็บ รีบมาโค้งอย่างงาม พวกเธอช่วยทำตบมือให้ตัวเองทุกคน ใช่แล้ว ยอดเลยอ้าวแตะตบแตะตบแตะตบ ช่วยเชียร์กันดังๆให้งานศิลป์ในวันนี้
ก้าวดี ก้าวดี
รูปพันธ์ดนตรีดีๆที่พวกเราได้ร่วมฟัง
โยฮันสตราสโยฮันสตราสชัยโย สตราส
ลองฟังโน้ตเพลงของมันอีกครั้ง Blue Danube Waltz
และเจอกันภารกิจหน้า มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังม่าน
มันมีเกล็ด มีคลีบ ตัวอะไร เป็นปลาตัวใหญ่ ไม่เห็นไม่เชื่อเลยนะเนี่ย
ติงตองจังเลย